เอาละครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี สุบุสุคนนะครับวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel นะพื้นนี้คือเนื้อเนื้อวัวนะครับ ชิ้นส่วนที่เขาเรียกว่า อ่าริบอายนะวันนี้เขาจะมาเฮ็ดสเต็กริบอายสเต็กเล่าๆกันนะพี่น้องอืมอันนี้ผมก็ ให้ละลายเรียบร้อยแล้วแหละนุ่มๆนุ่มๆแล้วนะ นี่เขามาหมักกันจังหน่อย โรยเกลือนะครับ โรยเกลือ ใส่เบิดนี่เข้มแท้ อ่ะนิดหน่อยหนึ่ง อ่า พริกไทย มื้อนี้มีแบบพริกไทยป่นนะพี่น้อง สะบัดลงไปเลยครับโอ้โหเยอะเกินไปไหมทุกคนนะ อ่ะ อันนี้ผมจะใส่สูตรแบบใส่ผงนัวนะครับนี่ผงนัวนะ ฮ่าฮ่า สเต็กแนวใดใส่ผงนัวเนาะฝรั่งเขาบ่ใส่เด้ นะ ปีนมาอีกลายหนึ่งก็เอาน้ำมันนี่ละใส่ หูดไปใส่จังหน่อยนะ เบิ่นเกียร์ลงจังหน่อยหนึ่งครับ นี่มื้อนี้บ่มีแจ่วขมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผงนัวตามลงไปเช่นเคย มักหลายเด้ผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อ่ะพริกไทยอื้อทาแป้ง ขาดแต่น้ำมันหน่อย น้ำมันน้ำมันรำข้าวน้ำมันอิหยังนะบ่มี เนี่ย อ่ะเดี๋ยว เอาทิ้งไว้จักหน่อยก่อน เอามื้อนี้เราจะใส่เป็นเนยจืดนะครับ ให้ใจหอมๆนะ อ่าเนื้อที่เขาเตรียมไว้นะครับ ริบอายริบอาย นี่เฮ็ดสเต็กริบอายกัน ด้วยหอมหัวใหญ่ โอ้กลิ่นหอมขนาดเลยนะ กระเทียม กระทะเขาหน่อยไปหรือเปล่า อ่ะครบทุกด้านแล้วนะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้ เหลืองๆสวยๆกันเลย อ่ะ มาซิมกันเลยนะครับที่นี่ครับนี่ หอมหัวใหญ่กระเทียม โอ้ มันเป็นยังไงเป็นเอาเอาฝน ฝนกระตกหัวกระเซ้าอ่ะหัวเกลือจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวโซเดียมหลายพดนะ ใส่หอดหอมหัวใหญ่ อ่ะจวด มาพี่น้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อืมหอม หอมเนย อืม ไม่ค่อยจวดมันเลย ว่ามีเจียวนะพี่น้องนะ กินแบบสเต็กสเต็ก คือตีหมองนั้นเหนียวเราเนี่ย ไฟสิมาห่างอย่างนี้อีกแล้ว อืม อืม เต็มคำ โอ้ คำใหญ่ครับ แซ่บเลยดีเลยพี่น้อง มันจะเป็นแบบเค็มๆ หอมๆ หอมเนย โอ้ หยำยาก ชิ้นใหญ่ก็สิแตก อืม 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 โอ้ยแนวจวดเบิดแล้วรู้สึกแค้น เดี๋ยวพี่น้องแซ่บกันครับ มื้อนี้สุกแบบ สุกน้อยๆ คอมเมนต์เข้ามาหลายๆนะครับผม นะมันจะได้ ดันยอดวิวขึ้นมากันคอมเมนต์หลายๆนี่เขาว่า เป็นการซอยช่องด้วยนะคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ อืม โอ้ อ๋อมันเป็นหนังสือนะ อืม อ่าขึ้นดัง โอ้มันตอนนั้นนะ <laughs> โอ้ ตอนนี้หนาก็ตอนที่คลิปที่แล้วที่เอาไปย่างนะครับ ตอนหนากว่า หลายกว่าอีกโอ้โห ขอบคุณน้องกบด้วยนะครับเชฟกบเอามาให้ อืม ตอนที่สอง มันเห็นดังหอม หอมจะเป็นหวานๆนะ หอมหัวใหญ่ อืม โอ้โหจุกแล้วเนี่ย บนา อัดบะหมี่มาก่อนเลย อ๋อ อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห จุกอีหลีน้ำรัด
อืม ฉ่ำๆได้บุนะ แซ่บอยู่แต่กระสูเจียวขมมาได้อ๋อบอกตรงๆ อืม เจียวเลี่ยน เอกอันนี้ซอยได้อยู่แกเลี่ยนจะเบิดแล้ว อืม มาโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมนะขอบคุณกำลังใจจากจาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมนะมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจยาวๆไปนะให้ช่องผมนำนะพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาคุยกันนะครับเนาะกินบ่สุภาพจังใดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆนัวๆกันทั้งสี่ครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ